สวัสดีค่ะพวกเรา ALALA นะคะ
เสียใจไม่เสียดายค่ะ
เพลงนี้นะคะก็จะพูดถึงความรักในอดีตที่อาจจะผ่านมาแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายค่ะ
ก็การร้องครั้งนี้นะคะก็จะมีแบบ wide range of vocal ก็จะใช้เสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำเยอะหน่อยก็เลยมีแบบเทคนิคในการร้องเยอะมากเลยใส่ในเพลงนี้ค่ะ
แฟนคลับพี่ๆ Baby A ทุกคนบอกว่าชอบท่าเต้นมากก็รู้สึกดีใจเพราะว่าพวกเราก็ถือว่าซ้อมกันเยอะมากอะค่ะ ก็เลยเห็นมีคนมาลงใน TikTok เยอะมากก็เลยรู้สึกแบบเย้ดีใจค่ะ
ก็ขอฝากเพลงเสียใจไม่เสียดายนะคะ ฟังได้แล้ว all streaming platform ค่ะ และถ้าอยากดู เอ็ม วี พวกเรานะคะ ดูได้ที่ YouTube ค่ะ
ฝากพวกเราที่รายการไทยนิยมด้วยนะคะ จะ ALALA กันนะคะ บ๊ายบาย
อยากจะมีเธออยู่กับฉันได้ไหม แต่หากว่าเธอจะไปจากฉันก็เข้าใจ。